สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้ คิตตี้จัง Channel จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับ การลงนะหน้าทอง ด้วยตนเองนะคะ ว่า ทำอย่างไร ทำแบบไหน การลงนะหน้าทองด้วยตนเองนั้น สำหรับ คนที่ไม่มีเวลาว่าง ไปทำบุญ ไปลงนะ ตามสถานที่เกจิดังๆ ตามวัดต่างๆ เพราะ บางที่ อาจจะต้องใช้ทรัพย์ หรือปัจจัย จะเป็นการไปทำบุญ นอกบ้าน อันนี้ สำหรับ วันหยุด คิตตี้จัง Channel ก็จะแนะนำ ให้ไปทำบุญ ตามวัดต่างๆ ใกล้บ้านนะคะ แต่การลงนะหน้าทองนี้ เราสามารถทำได้ที่บ้านค่ะ วันนี้ คิตตี้จัง Channel ก็จะมาแนะนำสองอย่างคู่กัน เกี่ยวกับการทำบุญ และการลงหน้าหน้าทองด้วยตนเอง การทำบุญ เราไม่จำเป็นต้องไปตามสถานที่วัดดังๆ ไกลๆ เพราะว่า อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ไหนจะค่าน้ำมันรถ ไหนจะเงินที่ต้องไปทำบุญอีก แทนที่เราจะได้บุญกลับได้บาปได้ความทุกข์ใจเพิ่มเข้ามาอีก เพราะ เราไปทำบุญหมดแล้ว พอกลับมาก็เริ่มเป็นทุกข์ เงินในกระเป๋าเหลือน้อยลงมา หมดไปกับการทำบุญ แทนที่จะได้บุญกลับได้บาป แนะนำให้ทำแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้อง หมดเงินแม้แต่บาทเดียว ทำอย่างไรนะคะ การทำบุญใกล้บ้าน สมมุติว่าวันหยุด เป็นวันอาทิตย์ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ให้เราพาครอบครัวของเรา ไปทำบุญวัดใกล้บ้าน ด้วยการ ขอกวาดใบไม้ในลานวัด พาลูกพาครอบครัวเราทำ ล้างห้องน้ำในวัด ถือเป็นการทำบุญที่ไม่หมดเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ เป็นการกวาดล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเราไป เป็นการล้างทุกข์ที่คนไป ถ่ายทิ้งไว้ไปล้างห้องน้ำไปทำความสะอาด อย่าได้รังเกียจเดียดฉันทุกอย่างต้องใจศรัทธาและตั้งใจทำจริงๆจะเป็นการชำระหนี้สงฆ์ได้อย่างดีเยี่ยมเป็นการล้างหนี้ล้างสินได้อย่างดีเยี่ยมเลยอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ต้องทุกข์โดยที่ไม่ต้องหมดเงิน ทีนี้ทำอย่างไรต่อ หลังจากการกลับ มาจากทำบุญนี้แล้ว ก็ให้เราแบ่งเวลาว่างสวดมนต์บ้าง จะสวดบทไหนก็ได้ สั้นๆง่ายๆตามที่เราสะดวก ทำได้ง่ายๆที่บ้านเราเลยค่ะ แล้วคิดจัง Channel ก็จะสอนวิธีการลงนะหน้าทองด้วยตนเอง ทุกๆครั้งให้ทำแบบนี้ พอเราสวดมนต์จบแล้ว ให้เราตั้งนะโม3จบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พอท่องนะโมจบครบ3จบแล้วให้ท่องตามนี้เลยนะคะ พนมมือ นะเปิดบุญ ให้เราลูบตรงหน้าผาก ซ้ายขวาลงมาเลยใช้มือทั้งสองข้างลูบตรงหน้าผาก โมเปิดบารมี ลูบตาทั้งสองข้างซ้ายขวา พุทธเปิดวาสนา ลูบแก้มทั้งสองข้างเช่นกัน ทาเปิดจิต ลูบติ่งหูทั้งสองข้างลงมา ยะเปิดธรรม ลูบริมฝีปาก เพื่อเป็นการหนุนดวง เสริมบารมี เปิดโชคลาภเงินทอง เปิดสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเราเอง บางคนอยากไปลงนะที่วัด แต่ก็มีค่าขันค่าครู อาจจะใส่ตามกำลังศรัทธา แต่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ คนเราอาจจะมีปัจจัยน้อย แค่เพียงพอจับจ่ายใช้สอยไปแต่ละวัน ให้ตามที่คิดตี้จัง Channel บอกและแนะนำไปเลยนะคะ ส่วนตัวหนังสือและคาถานี้ เดี๋ยวคิดตี้จัง Channel จะลงรายละเอียดเพิ่มเติม พิมพ์ใส่ไว้ ให้กดเข้าไปดู ท้ายคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมคำอธิบายอยู่นะคะ คิดตี้จังจะลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ